สวัสดีจ้า มื้อนี้มัดพาเพลินสิมาตะลุยตลาดค้าส่งทุเรียนอยู่ขอนแก่นนะจ้า อยู่ที่ตลาดอู้ฟู่ เป็นตลาดค้าส่งจ้ะ ขายฉัน น้ำดอกไม้ราคาส่ง 18 บาทพี่น้อง โอ้ คุ้มค่าเก็บมาส่งบ่นี่ อันนี้ก้านยาว เอ้ย หมอนทอง อยู่นี่จะมีขายทั้งราคาส่งและราคาปลีกเนาะจ้า ราคาส่งเพิ่นจะขายแบบเข่ง เข่งหนึ่งก็ประมาณ 80-90 โลจ้ะ มัดลองคำนวณก็หมื่นนิดๆ อยู่เด้ทุกคน <laughs> อันนี้ก็จะมีขายราคาปลีกนำจ้ะ
หมอนทอง
เนื้อล้วนโลละ 500
มันรับประกันเนื้อเลยนะพี่ตัวนี้
เกรดพรีเมียมโลละ 170
เปลือกบางเนื้อเยอะ
เนี่ยดู
ลูกเบา ใหญ่จัด
ใครยังไม่ได้
อันนี้ตัวธรรมดาพี่ เดี๋ยวพี่ลองดูตัวนี้เปิดเนื้อพี่ดูดิ
นี่พี่ ลูก พี่จะเนื้อประมาณไหนครับพี่
<laughs> เดี๋ยวยังก่อนค่ะ ขอเดินดูก่อน
ลูกที่พี่เลือก
แบบนี้แหละ ลาดำ ประกันเนื้อ 140 หอมอ่ะ กล่องละ 100
อืม
กล่องละ 100 อันนี้ขายส่งบ่จ้า
ขายที่ 170
ส่งโลเท่าไหร่จ้า
107 สวย ส่งเหรอ ส่ง 104
145 ปะ จะไปขายเท่าไหร่
พี่รอดูพรุ่งนี้มา พรุ่งนี้มาเลยนะ ยิ่งจะขึ้นอย่างนี้
โอ้ ราคาแรงมาก อันนี้อันจักโลจ้ะ
ประมาณ 60
60 โล
145 พี่เดียวเลย ไม้คัดเอาเลย
140
อันนี้จะเป็นแบบแกะเนื้อแพ็คละ 100 จ้ะ
มันสุกเกินไปแล้วไง สุกจนนี่แล้ว อะไร
ไอเห็นส่งโลละ 145 แล้วเราจะไปขายโลจักบาทพ่อแม่พี่น้อง ป๊าด
ส่งนี่ส่งนะเนี่ย
เออ ราคาส่งเข่งหนึ่งมันมีประมาณ 60 กิโล แล้วไปขาย จะไปขายเท่าไหร่อะ
อืม อันนี้พันอะไรเนี่ย อะไรวะ แม่อะไรวะเนี่ย
อันนี้ขายจังไหนจ้ะ
อ๋อเข้าแล้ว
ขายยังไงคะราคาส่ง
ราคาส่งมีตั้งแต่100 ถึง 135
100 ถึง 135อันมูร้อยนี่มูไหนจ้ะ
ลูกละ7-8 ขีด
อ๋อ ลูกละ7-8 ขีดราคาส่ง โลละ100
อืม
ก็มีบางมีหนักแล้วค่ะ คนมีขามีดำ
หมอน
อันนี้ส่งราคาเท่าไหร่จ้ะ
ส่งละ30ค่ะเบอร์สวย อันนี้120อันนี้มีดัง
ส่ง 130
ไม่ได้ขายปลีก
แล้วเข่งหนึ่งไหมสักโลจ้ะ
ประมาณ8-90 โล80 โล
ต้องเอายกเข่ง
ยกเข่งค่ะเพราะว่าใช้เดียวกันหมด
ทุเรียนไซส์ที่อยู่ด้านหน้านี้ราคาส่ง110 บาท 120 บาทนะจ๊ะ เป็นไซส์ใหญ่จ้ะ มัดคาดว่าเปลือกน่าจะหนานะ เท่าที่ดูราคาส่งก็เลยเบาลงมาจ้ะ
ลูกใหญ่ ไปขาย
และที่มัดกำลังจับๆอยู่นี่ อันนี้ราคาส่ง130 บาทจ้ะ จะเป็นเกรดพอดีกินจ้ะ สำหรับราคาส่ง130 บาท มัดก็ว่าแพงอยู่เดะพ่อแม่พี่น้อง เราสิไปขายจักบาทเอาแม่นบ่ จ้า มื้อนี้มัดก็ได้พามาสำรวจราคาทุเรียนราคาส่งที่ตลาดอู้ฟู่
อันนี้ 110
จังหวัดขอนแก่นนะจ้ะ
โอ้ฝั่งนู้น
ก็พบว่าราคาสูงจ้า
เป็นลูกใหญ่
สูงอีหลี ราคาต่ำสุดที่มัดเจอก็คือ110 บาทและสูงสุดก็คือ
แต่เดี๋ยวคิดดูก่อน <laughs>
145 ซึ่งมันก็บ่ได้เกรด A ขนาดนั้นเนาะจ้ะ
แต่อันเนี้ยมันลูกสวย
โอเคจ้า สำหรับคลิปนี้มัดก็ขอฝากไว้เท่านี้เนาะจ้า สวัสดีค่ะ